สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องนักธุรกิจ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ญาติหน้าไม่อายของโจเจิ้งหง รถมาเซราติก็เพียงพอแล้วสำหรับโจเจิ้งหง อันที่จริงไม่ใช่คนรวยทุกคนที่จะขับรถหรู ตัวอย่างเช่นกู้หนิง เธอไม่ค่อยขับแลมโบกินีที่ครอบครัวถังเป็นคนให้ ส่วนใหญ่เธอขับแลนด์โรเวอร์ซึ่งมีราคาไม่ถึงหนึ่งล้าน ใช่ว่าคนรวยทุกคนจะอวดร่ำอวดรวย อย่างไรก็ตาม โจเจิ้งหงเป็นผู้จัดการของหยกบิวตี้ เขาจึงจำเป็นต้องมีรถดีๆไว้ใช้งานเพื่อรักษาหน้าของเขา ถึงแม้กู้หนิงจะไม่ซื้อให้ โจเจิ้งหงก็มีเงินซื้อ ทุกสิ้นปีเขาจะได้เงินปันผลจากหุ้นของเขาอยู่แล้ว นอกจากนั้นหยกบิวตี้ยังทำกำไรได้มากมายในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา และตอนนี้โจเจิ้งหงก็มีรายได้มากกว่า สิบ ล้านหยวนแล้ว เมื่อหยกบิวตี้มีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ ยอดขายก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกัน ในกรณีนั้น เงินปันผลประจำปีของโจเจิ้งหงก็จะได้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านหยวน ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับโจเจิ้งหงที่จะซื้อบ้านในเมืองหลวง อย่างไรก็ตาม โจเจิ้งหงไม่ชอบบ้านหลังใหญ่ เพราะมีเพียงเขาและลูกชายเท่านั้นที่อาศัยอยู่ในบ้าน และตัวเขาเองก็ไม่คิดจะแต่งงานใหม่ ด้วยกลัวว่าแม่เลี้ยงจะปฏิบัติต่อลูกชายของเขาไม่ดี ดีเลยค่ะ พวกเรา ขณะที่กู้หนิงกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง เสียงโทรศัพท์ของโจเจิ้งหงก็ดังขึ้นขัดจังหวะพอดี เธอจึงต้องหุบปากลง ขอโทษด้วยนะครับ ผมต้องรับสายนี้ โจเจิ้งหงขอโทษกู้หนิงก่อนจะหยิบโทรศัพท์ออกมา เขาคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องงาน ทว่าพอเห็นชื่อผู้โทรเข้า เขาก็นิ่วหน้าเล็กน้อย กระนั้นก็ยังกดรับหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง เจิ้งหง นี่พี่ใหญ่ของแกเองนะ เสียงจากปลายสายพูดขึ้น แกรู้ยังว่าหมิงกังกำลังจะแต่งงาน หือ แต่งเมื่อไหร่ล่ะ ฉันต้องดูก่อนว่าวันนั้นว่างหรือเปล่า โจเจิ้งหงตอบ แม้ว่าเขาจะรักษาระยะห่างจากพี่ชายน้องสาว แต่การไปร่วมงานมงคลของหลานชายนั้นเป็นอีกเรื่อง ก็ คนที่อยู่ปลายสายลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อว่า ครอบครัวของผู้หญิงต้องการบ้านใจกลางเมืองต้องไม่เล็กกว่าหนึ่งร้อยตารางเมตร และรถยนต์ราคาประมาณ ห้าแสน หยวน นั่นเป็นเรื่องของครอบครัวพี่ พี่บอกฉันเรื่องนี้ทำไม โจเจิ้งหงแซงทำเป็นไม่เข้าใจ แต่จริงๆแล้วเขาเข้าใจเป็นอย่างดี พี่ชายคนโตของเขาเพียงแค่ต้องการเงินของเขา พวกเราไม่มีเงินมากขนาดนั้น โจเจิ้งถังเอ่ย งั้นก็อย่าซื้อสิ โจเจิ้งถังรู้ว่าโจเจิ้งหงแซงทำเป็นไม่เข้าใจ แม้ในใจจะรู้สึกหงุดหงิด แต่ก็ไม่กล้าตำหนิโจเจิ้งหงตรงๆ ถ้าเราไม่ซื้อบ้านกับรถ ผู้หญิงก็จะไม่แต่งงานด้วย ก็แล้วทำไมต้องเลือกผู้หญิงที่อยากได้บ้านหลังใหญ่ๆกับรถแพงๆด้วยล่ะ อีกอย่าง พี่ก็มีบ้านกับรถแล้วไม่ใช่เหรอ ถึงบ้านจะไม่ใหญ่มาก รถจะไม่ได้แพงมาก แต่ก็เพียงพอสมฐานะแล้ว โจเจิ้งหงเอ่ยเตือนสติ แล้วบ้านกับรถของโจเจิ้งถังก็เป็นเงินของโจเจิ้งหงทั้งนั้น แม้ว่าบ้านของพวกเขาจะอยู่ห่างจากใจกลางเมืองเพียงเล็กน้อย แต่ก็ใหญ่พอที่จะรองรับได้ห้าคน แม้ว่ารถของพวกเขาจะเก่าไปหน่อย แต่ก็ยังใช้งานได้ปกติ ครอบครัวของโจเจิ้งถังไม่ได้ขาดแคลนบ้านหรือรถ แต่เป็นความโลภของคนล้วนๆ ตอนที่บริษัทของโจเจิ้งหงยังคงทำกำไรได้ เขาซื้อบ้านและรถให้พี่ชายและน้องสาวซึ่งหมดเงินไปเกือบหกล้านหยวน อย่างไรก็ตาม เมื่อบริษัทของเขาล้มละลาย บรรดาพี่น้องต่างก็หลบเลี่ยงไม่อยากเจอเขา โจเจิ้งหงต้องการเพียงให้พวกเขาดูแลลูกชายในช่วงเวลาสั้นๆ แต่พวกเขาปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้น แม้แต่โทรศัพท์ก็ไม่คิดจะรับ โจเจิ้งหงรู้สึกผิดหวังกับพี่น้องของตัวเอง เมื่อเร็วๆนี้ พวกเขาได้ยินว่า โจเจิ้งหงกลายเป็นผู้จัดการของหยกบิวตี้ ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มโทรหาเขาอีกครั้ง โจเจิ้งถังพูดไม่ออก เพราะสิ่งที่โจเจิ้งหงพูดมานั้นล้วนถูกต้อง ครอบครัวของเขาไม่มีความจำเป็นจะต้องซื้อบ้านและรถคันใหม่ โจเจิ้งถังและภรรยาทำงานในรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง แต่ละคนมีรายได้เกือบ หนึ่งหมื่น หยวนต่อเดือน โจหมิงกังซึ่งเป็นลูกชายของโจเจิ้งถังก็ทำงานในสถาบันของรัฐเช่นกัน และเขาได้รับเงินเดือนเดือนละ หกพัน หยวน ซึ่งอาจเพิ่มขึ้นในอนาคต ยิ่งไปกว่านั้น แฟนสาวของโจหมิงกังก็ทำงานในสถาบันของรัฐเช่นเดียวกันกับเขา ดังนั้นเงินเดือนของพวกเขาจึงพอๆกัน จึงไม่เป็นเรื่องลำบากมากนักที่พวกเขาจะซื้อบ้านด้วยตัวเอง ขอแค่บ้านไม่หลังใหญ่เกินไป ถึงแม้ว่าในอดีตโจเจิ้งหงจะไม่ได้จ่ายเต็มราคา แต่ก็ยังจ่ายเงินดาวให้กับพวกเขา โจเจิ้งถังกล่าวว่า เจิ้งหง พูดตามตรงนะ ฉันรู้ว่าแกรวยกว่าพวกเรามาก หมิงกังเป็นหลานชายของแกนะ แกจะไม่ให้ของขวัญหลานเป็นบ้านกับรถในฐานะอาเชียวหรือ เขากำลังจะแต่งงานนะ โจเจิ้งถังคนหน้าด้าน จริงอยู่ที่โจหมิงกังเป็นหลานชายของโจเจิ้งหง แต่เขาไม่ใช่ลูกชายของโจเจิ้งหง ทำไมโจเจิ้งหงจะต้องซื้อบ้านและรถให้หลานชายด้วย โจเจิ้งหงหน้านิ่วคิ้วขมวด เหตุใดพี่ใหญ่ของเขาถึงได้หน้าด้านขนาดนี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ในตอนนี้ญาติของโจเจิ้งหงก็หน้าด้านมากเลยนะครับ ที่มาขอให้โจเจิ้งหงซื้อบ้านกับรถให้กับลูกชายของเขา แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เจอซื่อตู้เย่ที่สนามบิน กู้หนิงยืนห่างออกไปไม่ไกล จึงได้ยินทุกอย่างที่พวกเขาพูดคุยกัน เธออดคิดไม่ได้ว่า ทำไมถึงมีญาติหน้าไม่อายแบบนี้อยู่ทุกที่เลย หมายความว่าฉันต้องซื้อบ้านและรถให้ลูกชายของพี่ โจเจิ้งหงเค้นเสียงเยาะ หมิงกังเป็นแค่หลานชายของฉัน ไม่ใช่ลูกชาย ฉันไม่ได้มีหน้าที่ต้องซื้อบ้านและรถให้เขา เจิ้งหง แกพูดแบบนั้นได้ยังไง พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ และแกก็มีเงินมากที่สุดในบรรดาพี่น้อง แกจะไม่ช่วยพวกเราหน่อยเหรอ คนเห็นแก่ตัวไม่มีวันคิดถึงความรู้สึกของคนอื่น กู้หนิงเริ่มรำคาญแล้ว เงินของฉันก็คือเงินของฉัน และฉันก็ให้พี่มามากพอแล้ว ที่ตอนฉันต้องการความช่วยเหลือก็ไม่เห็นมีใครสักคนยื่นมือมาช่วย โจเจิ้งหงพูดอย่างเหลืออด แม้ว่าโจเจิ้งหงจะไม่มีความหวังกับพี่ชายและน้องสาวของเขาแล้ว แต่เขาก็ยังรู้สึกเจ็บปวด เมื่อนึกถึงสิ่งที่พวกเขาทำกับเขาในครั้งนั้น อย่างน้อยโจเจิ้งหงก็มีหลักการของตัวเอง ครั้งนี้เขาไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนตาม เจิ้งหง ทำไมแกถึงใจจืดใจดำแบบนี้ ไม่ใช่ว่าตอนนี้แกรวยแล้วเหรอ พี่ต่างหากที่ต้องด่าตัวเอง ฉันจะไม่ซื้อบ้านหรือรถให้ลูกชายของพี่หรอกนะ ถ้าพี่เลิกรบกวนฉันได้ เราก็ยังเป็นพี่น้องกันได้อยู่ แต่ถ้ายังเอาแต่รบกวนฉันอยู่แบบนี้ ฉันจะถือว่าพวกเราไม่ได้เป็นพี่น้องกันอีก พูดจบก็วางสายทันที โจเจิ้งหงตัดสินใจแล้วว่า ต้องตัดขาดพี่น้องหากพวกเขายังไม่ยอมหยุด โจเจิ้งถังโกรธจนตัวสั่น รีบโทรกลับหาโจเจิ้งหงทันที แต่คราวนี้โจเจิ้งหงตัดสาย ภรรยาของโจเจิ้งถังที่ยืนอยู่ข้างๆเอ่ยถามว่า เป็นยังไงบ้างคะ เขาตัดสายผม ไม่ยอมซื้อบ้านกับรถให้หมิงกัง โจเจิ้งถังไม่เคยช่วยเหลือโจเจิ้งหงยามที่เขาต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด แต่พอโจเจิ้งหงมีเงินมีทองขึ้นมาก็หันมาขอเงินจากเขา อะไรนะคะ ทำไมเขาถึงใจดำแบบนี้ กะอีแค่เงินไม่กี่ล้าน ขนหน้าแข้งเขาไม่ร่วงสักหน่อย ทำไมจะจ่ายเงินให้พวกเราไม่ได้ ภรรยาของโจเจิ้งถังบ่นด้วยความโมโห ฟังดูเหมือนโจเจิ้งหงติดหนี้เธอมหาศาล แล้วตอนนี้พวกเราจะทำยังไงดีคะ เธอถามอีกครั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าจะตัดขาดความเป็นพี่น้องถ้าเรายังเอาแต่รบกวนเขาไม่ยอมหยุด ถ้าเขาช่วยคุณไม่ได้ ก็ไม่มีคุณสมบัติจะเป็นน้องของคุณเหมือนกัน ภรรยาของโจเจิ้งถังเอ่ย เธอดูถูกดูแคลนโจเจิ้งหงทันทีที่ถูกปฏิเสธความช่วยเหลือ หากว่ากันตามจริง ถ้าพวกเขาป่วยต้องการค่ารักษาพยาบาล โจเจิ้งหงก็คงไม่ลังเลที่จะยื่นมือเข้าไปช่วย ผมจะไปหาเขาที่ร้านแล้วถามดูอีกที ทางฝั่งของโจเจิ้งหง เขาก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ขอโทษที่ให้รอนะครับ โจเจิ้งหงเดินกลับไปหากู้หนิง ไม่เป็นไรค่ะ กู้หนิงเอ่ย เธอไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของโจเจิ้งหง พูดแค่ว่า ถ้าอยากให้ฉันช่วยอะไรก็บอกได้เลยนะคะ ขอบคุณครับ โจเจิ้งหงไม่รู้ว่าทำไมอยู่ๆกู้หนิงถึงพูดเช่นนั้น กู้หนิงอยู่ที่โรงงานจนถึงช่วงเย็น โจเจิ้งหงชวนเธอไปกินข้าวด้วยกัน แต่เธอปฏิเสธ เพราะต้องไปรับเกายี่และเฉียวหยาที่สนามบิน เกายี่และเฉียวหยาไม่ได้ไปพม่าด้วย แต่ไปเที่ยวพักผ่อนแทน กู้หนิงบังเอิญเจอซื่อตู้เย่และฉู่ซวนเฟิงที่สนามบินเข้าพอดี เธอไม่ได้ติดต่อหรือเจอซื่อตู้เย่มาเป็นเวลานาน รู้สึกว่าครั้งนี้เขาดูซีดเซียว มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นในแก๊งฉิง ลูกน้องสองคนของซื่อตู้เย่ถูกลอบสังหารภายในเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา คนหนึ่งถูกฆ่าตายในขณะที่อีกคนพิการทั้งชีวิต เขากำลังสืบสวนเรื่องนี้อยู่ วันนี้ได้ผลการสืบสวน เป็นการแข่งแย่งอำนาจภายในแก๊ง สมาชิกจำนวนมากมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้ ไม่ง่ายที่จะจัดการ ซื่อตู้เย่จึงรู้สึกอ่อนล้ามาก ซื่อตู้เย่ไม่เห็นกู้หนิงในตอนแรก ฉู่ซวนเฟิงเป็นคนบอกเขาว่าเห็นกู้หนิง เมื่อซื่อตู้เย่เห็นกู้หนิง เขาก็ดูสดชื่นขึ้นมา กู้หนิง คุณมาทำอะไรที่นี่ รู้ว่าผมมาเมืองจีนเลยมารับผมใช่ไหม เขาเอ่ยสัพยอก ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ในตอนนี้กู้หนิงก็บังเอิญเจอกับซื่อตู้เย่ที่สนามบินนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ
ช่อง Mad Fiction ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ต้องการยาเพิ่ม ไม่ใช่ค่ะ แต่ก็ยินดีต้อนรับสู่เมืองจีนะคะ ว่าแต่ช่วงนี้งานยุ่งเหรอคะ กู้หนิงเอ่ย ครับ ช่วงนี้ผมเหนื่อยมาก แต่พอเห็นหน้าคุณก็รู้สึกดีขึ้นเยอะ ซือตูเยมิวายเย้าแย่ กู้หนิงรู้ว่าเขายังชอบเธออยู่ ไม่อยากรู้ว่าฉันมีอิทธิพลขนาดนั้น กู้หนิงยิ้ม ฉันมียาติดตัวอยู่ขวดหนึ่ง จะให้ยาคุณเผื่อช่วยคุณดีขึ้น กู้หนิงหยิบขวดยาออกมา ที่ผ่านมาซื่อตู้เย่ก็ช่วยเธอไว้มาก ช่วยเหลือเขาแค่นี้ก็ถือว่าเล็กน้อย ซื่อตู้เย่รู้ว่ายาของกู้หนิงมีประสิทธิภาพมาก และเขาเคยซื้อยาจากเธอมาก่อน แต่ตอนนี้เขาเหลือยาเพียงแค่สามเม็ดเท่านั้น จึงให้ลูกน้องที่ได้รับบาดเจ็บกินยาที่เหลือเพื่อรักษาชีวิต ขอบคุณมาก ซื่อตู้เย่กล่าว ตอนนี้เขาอ่อนแอและเปราะบางมาก เขารับขวดยามาและเทยาออกมาสองเม็ด เม็ดหนึ่งสำหรับเขา อีกเม็ดสำหรับชูซวนเฟิง หลังจากกินยา ทั้งสองคนก็รู้สึกถึงพละกำลังกำลังกลับคืนมา ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ ชูซวนเฟิงอุทาน แม้ว่าพวกเขาจะอยากรู้เกี่ยวกับยาวิเศษนี้ของกู้หนิง แต่พวกเขารู้ว่าไม่ควรถามอะไรไปมากกว่านี้ คุณจะขายยาเพิ่มให้ผมอีกหน่อยได้ไหม ผมต้องการยาเพิ่ม ซือตู้เย่ร้องขอ ตอนนี้เขาต้องการยาของเธออย่างเร่งด่วน ได้ค่ะ เงื่อนไขเหมือนเดิม กู้หนิงตอบ กู้หนิงตั้งเงื่อนไขสำหรับการขายยา แต่ละคนสามารถซื้อยาได้ครั้งละสิบเม็ดเท่านั้น และยาหนึ่งเม็ดราคาหนึ่งล้านหยวน ไม่มีปัญหา ซือตู้เย่รู้สึกโชคดีที่กู้หนิงยินดีขายยาให้เขา จะได้กี่เม็ดนั้นช่างมันเถอะ จากนั้นกู้หนิงก็หยิบขวดยาที่มียาสิบเม็ดอยู่ข้างในและมอบให้ซือตู้เย่ และซือตู้เย่ก็โทรสั่งให้ลูกน้องของเขาโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารของกู้หนิงทันที คืนนี้ว่างไหม ไปทานข้าวด้วยกันดีหรือเปล่า เขาเอ่ยชวนเธอ ได้ค่ะ แต่ฉันต้องรับบริการของฉันก่อน คุณจองร้านอาหารไว้ก่อนได้เลยค่ะ ฉันจะไปพบคุณที่หลัง หลังจากได้รับคำตอบของเธอ ซือตูเย่ก็ยิ้มอย่างยินดี แล้วเจอกัน เนื่องจากสถานะพิเศษของเขา เขาจึงไม่ได้อยู่ที่สนามบินนานเกินไป จึงเอ่ยขอตัวกลับไปก่อน ยี่สิบ นาทีต่อมา เครื่องบินที่เกายี่และเฉียวหยาโดยสารมาก็มาถึงสนามบินเมืองจี ระหว่างที่รอนั้น กู้หนิงก็ได้ดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างเป็นอย่างดี เธอสวยจนเกินที่จะมองข้าม คนที่เดินผ่านต่างหันมองเธอจนเหลียวหลัง และก็มีคนจำเธอได้ พวกเขาไม่ได้เดินเข้าไปทัก ยืนอยู่ห่างๆถ่ายรูปของเธอ กู้หนิงรับรู้แต่ไม่ได้สนใจ เธอก้มหน้าลงเล่นมือถืออ่านข่าว ตระกูลมู่ในเมืองบีประสบกับปัญหาครั้งใหญ่ หลายคนเชื่อว่าพวกเขาจะล้มละลายในไม่ช้า นอกจากนี้ยังมีข่าวเชิงบวกมากมายเกี่ยวกับชามและโกจือ ยิ่งไปกว่านั้น ซีรีส์เรื่องแรกของเฟิ่งหัวเอนเตอร์เทนเมนต์กำลังจะออกอากาศ และมีชื่อว่า จักรพรรดินีเลือดทหาร เป็นละครในรั้วในวังและมีแฟนๆมากมายที่รอชม นิยายต้นฉบับเขียนโดยต้วนหลี่ซิน มีหลายฉากที่เกี่ยวกับการแย่งชิงต่อสู้ในวังหลวง ซึ่งอาจทำให้ผู้ชมเบื่อได้ หลังจากคุยกับลู่เจินแล้ว ต้วนหลี่ซินจึงเน้นไปที่เรื่องราวในสนามรบมากขึ้น นักแสดงนำหญิงคือถังเซียวเซียว ส่วนนักแสดงนำชายยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใคร ไปหลิน หานเลิ่งส่วน และซูตงนัวล้วนแสดงในหนังเรื่องนี้ พอข่าวเผยแพร่ออกไป หลายคนก็ให้ความสนใจ แม้ว่านี่จะเป็นทีวีซีรีส์เรื่องแรกที่ผลิตโดยเฟิ่งหัวเอนเตอร์เทนเมนต์ แต่ผู้กำกับก็คือ ลู่เจิน ผู้กำกับเป็นผู้กำกับชื่อดัง นักแสดงนำหญิงยังเป็นหนึ่งในนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ถังซิวเซียว ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านทักษะการแสดงที่เข้าถึงบทบาท ส่วนไปหลิน หานเลิ่งส่วน และซูตงนัวได้รับความนิยมจากหนังเรื่อง Infinite Horror และพวกเขาได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม ตัวหลี่ซินยังเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียง และนิยายของเธอได้รับความนิยมในหมู่นักอ่านรุ่นเยาว์ ผลที่ออกมาคงหนีไม่พ้นประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ทว่าก็มีคนชอบก็มีคนเกลียด บทบาทของไปหลิน และซูตงนัวทำให้เกิดการโต้เถียงในหมู่แฟนๆบนโลกออนไลน์ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ในตอนนี้กู้หนิงก็ได้มีนัดทานข้าวกับซือตู้เย่นะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มีคนแอบตามเกายี่และเฉียวหยา บางคนพูดถึงแอดบัญชีเว่ยป๋อของเฟิ่งหัวเอนเตอร์เทนเมนต์ และกู้หนิงเพื่อถามหาเหตุผล กู้หนิงยังไม่ทันได้ตอบ ลู่เจินและซูตงนัวก็ตอบกลับเรียบร้อยแล้ว ลู่เจิน พวกเราเลือกนักแสดงให้เหมาะสมกับบทบาทในละคร ไม่ได้เลือกแบบสุ่มๆ หลังจากนั้นเขาก็ยังโพสต์รูปถ่ายของถังซิวเซียว ไปหลิน ซูตงนัว และหานเลิ่งส่วน ซูตงนัว ฉันชอบบทของฉันมากค่ะ เธอยังโพสต์ภาพอย่างเป็นทางการของเธอในละครทีวี โดยที่สวมชุดเครื่องแบบทหารและดูเท่มาก เนื่องจากนิยายเรื่องนี้ได้ลงรายตอนทางอินเทอร์เน็ตมาก่อน แฟนๆของต้วนหลี่ซินหลายคนจึงเคยอ่านเรื่องนี้มาก่อน ในภาพถ่าย นักแสดงทุกคนเหมาะสมกับบทบาทของพวกเขาเป็นอย่างดี และผู้คนต่างก็ประทับใจกับภาพลักษณ์ใหม่ของพวกเขา ไม่มีใครโต้แย้งเกี่ยวกับบทบาทของไปหลินและซูตงนัวอีก อย่างไรก็ตาม คนที่เกลียดชังก็ยังคงโจมตีซีรีส์นี้ โดยบอกว่า ไม่เห็นจะน่าสนใจเลย บางคนวิพากษ์วิจารณ์เฟิ่งหัวเอนเตอร์เทนเมนต์ พอไม่คิดว่า บริษัทที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นใหม่จะสามารถผลิตละครทีวีได้ด้วยตัวเอง บางคนถึงขั้นวิพากษ์วิจารณ์กู้หนิงโดยบอกว่า เธอยังเป็นนักเรียนอยู่ ควรโฟกัสการเรียนมากกว่า แทนที่จะมัวสนใจแต่เรื่องธุรกิจ บริษัทบันเทิงเจ้าอื่นก็ได้ว่าจ้างกองทัพน้ำเพื่อโจมตีเฟิ่งหัวเอนเตอร์เทนเมนต์ซ้ำอีกแรง กู้หนิงไม่ได้หงุดหงิดรำคาญใจแต่อย่างใด เมื่ออ่านความคิดเห็นที่ด่าเธอ เพราะเธอมั่นใจในคุณภาพของซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องนี้ อีกอย่าง เธอยังมีเหล่าแฟนคลับที่ซื่อสัตย์มากมายที่คอยช่วยเธอด่ากลับคอมเมนต์แย่ๆพวกนั้น หลังจากที่มีการดราม่ากันอย่างดุเดือด ซีรีส์เรื่องแรกของเฟิ่งหัวเอนเตอร์เทนเมนต์ก็กลายเป็นหัวข้อที่ร้อนแรงที่สุดบนเว่ยป๋อ ซึ่งเป็นการโฆษณาฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน ยี่สิบ นาทีต่อมา เกายี่และเฉียวหยาก็ลงจากเครื่องบิน เฉียวหยาส่งข้อความหากู้หนิง เฉียวหยา เจ้านาย เราเพิ่งสังเกตว่ามีคนสะกดรอยตามเรามา ดูเหมือนจะเป็นนักฆ่า จะให้พวกเราทำยังไงต่อคะ กู้หนิงอ่านข้อความของเฉียวหยา จิตใต้สำนึกเธอบอกว่า คนคนนั้นอาจจะคิดสังหารเกายี่และเฉียวหยา แม้ว่าชื่อของทั้งสองคนจะถูกลบออกจากรายชื่อล่าค่าหัวแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า องค์กรนักฆ่าที่พวกเขาเคยทำงานด้วยจะปล่อยไป กล่าวอีกนัยหนึ่ง ชีวิตของพวกเขายังคงตกอยู่ในอันตราย เธอต้องรีบไปเจอพวกเขาเดี๋ยวนี้ กู้หนิง ไว้ค่อยคุยกัน พวกเขากังวลเกี่ยวกับชื่อเสียงของเธอ มิฉะนั้นคงสังหารคนที่แอบตามมาในที่ลับไปแล้ว เกายี่และเฉียวหยาเคยเป็นนักฆ่ามืออาชีพมาก่อน ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะทำเช่นนั้น ประมาณ สิบ นาทีต่อมา เกายี่และเฉียวหยาก็ปรากฏตัวต่อหน้ากู้หนิง เธอสังเกตเห็นชายอายุประมาณ สามสิบ ปีซึ่งอยู่ไม่ไกล ชายคนนี้มีกลิ่นอายของนักฆ่า ผู้ที่เป็นนักฆ่าเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากคนทั่วไป ดังนั้นพวกเขาจึงมีรังสีที่ต่างจากคนทั่วไปด้วย พวกเขาถูกฝึกให้เป็นเครื่องจักรสังหารตั้งแต่ยังเด็ก ดังนั้นส่วนใหญ่จึงเลือดเย็น แม้ว่าเกายี่และเฉียวหยาจะอยู่ข้างกายของกู้หนิงสักพักใหญ่แล้ว ทว่าพวกเขาก็ยังคงดูเย็นชา กู้หนิงไม่ใช่เด็กสาวธรรมดาธรรมดา เธอเองก็เคยเป็นนักฆ่ามาก่อนตอนที่เป็นถังอันหนิง จึงเป็นเรื่องง่ายที่จะแยกแยะนักฆ่าออกจากคนธรรมดาได้ กู้หนิงเห็นท่าทางที่มุ่งร้ายของชายที่แอบตามมาอยู่ด้านหลัง จึงยิ่งแน่ใจว่าเขามุ่งร้ายต่อเกายี่และเฉียวหยา เธอใช้ตาทิพย์สำรวจมองตามร่างกายของเขาเพื่อดูว่าพกปืนมาด้วยหรือเปล่า แม้ว่าจะมีการห้ามนำปืนขึ้นบนเครื่องบิน แต่ผู้ที่มีใบอนุญาตพกปืนสามารถทำได้ ส่วนใหญ่ทหารสามารถมีใบอนุญาตพกปืนได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะทำไม่ได้ ตัวอย่างเช่นเธอที่มีใบอนุญาตพกพาอาวุธปืน หากคนที่ไม่ใช่ทหารมีใบอนุญาตพกปืน คนผู้นั้นจะต้องมี connection ที่เส้นใหญ่พอสมควร ที่ช่วยให้ได้รับใบอนุญาต โชคดีที่ผู้ชายคนนั้นไม่ได้พกปืน แต่ถึงต่อให้เขาจะพกปืน เธอก็ไม่กลัว เพราะตอนนี้เธอรู้ตัวแล้ว และระวังอย่างเต็มที่ หลังจากนั้นทั้งสามคนก็เดินออกไปด้วยกัน ขึ้นรถและออกจากสนามบินโดยที่มีชายคนนั้นยังคงตามมาตลอดทาง เธอไม่คิดจะกำจัดเขาในตอนนี้ รอจนขับไปยังสถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนค่อยลงมือจัดการ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สี่สิบเก้า ในตอนนี้ก็มีนักฆ่าแอบตามเกายี่และเฉียวหยามานะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ฉันเอง รู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าถูกตาม กู้หนิงถาม เกายี่เป็นคนตอบ พวกเราไม่รู้ตัวจนกระทั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วครับ คิดว่าเขาจะต้องสะกดรอยตามมาตั้งแต่พวกเราอยู่ที่เมืองบี จะว่าไปแล้ว พวกเขาก็รู้สึกอายเล็กน้อย ที่ไม่รู้ตัวว่าถูกแอบตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่ด้านหลังพวกเขาถัดออกไปหลายแถวบนเครื่องบิน และคอยชำเลืองมองพวกเขาตลอดเที่ยวบิน เกายี่และเฉียวหยารู้สึกแปลกๆ จึงตัดสินใจบอกกู้หนิงทันทีที่ลงมาจากเครื่องบิน กู้หนิงพยักหน้า เข้าใจว่าพวกเขาสองคนคงรู้สึกลำบากใจ แต่เธอไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อะไร แม้จะเคยเป็นนักฆ่ามืออาชีพ แต่ก็ได้ออกจากองค์กรนักฆ่าไปนานแล้ว ซ้ำยังไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวอีกต่อไป การที่ผู้ชายคนนั้นแอบตามมาโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว แสดงว่าผู้ชายคนนั้นคงมีฝีมือพอสมควร เอาละ ขับไปที่เปี่ยว ดูว่าเขาต้องการอะไร กู้หนิงออกคำสั่ง เกายี่พยักหน้ารับทราบ กู้หนิงใช้ตาทิพย์อีกครั้ง ดูว่ามีปืนในรถของผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า แม้ว่าเขาจะไม่ได้พกปืนติดตัว แต่อาจจะมีปืนซ่อนอยู่ในรถก็เป็นได้ มีโอกาสสูงที่จุดประสงค์ของเขาคือการฆ่าเกายี่และเฉียวหยา อย่างไรก็ตาม ไม่พบปืนหรือมีดอยู่บนรถ ดูเหมือนว่าเขาคงจะมั่นใจในตัวเองมาก โดยไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธใดๆ เกายี่ขับรถมาค่อนข้างไกล ในที่สุดก็พบสถานที่เปี่ยวร้าง เป็นเขตอุตสาหกรรมที่มีโรงงานหลายแห่งตั้งอยู่ ป้ายข้างทางระบุว่า เขตอุตสาหกรรมอยู่ห่างออกไป แปด กิโลเมตร ผู้ชายที่แอบสะกดรอยตามมาจึงไม่ได้คิดอะไรมาก คิดแค่ว่า เขตอุตสาหกรรมคือจุดหมายปลายทางของเกายี่และเฉียวหยา เมื่อรถของกู้หนิงหยุดลงกลางคัน ชายคนนั้นก็พลันตระหนักได้ว่ามันเป็นกับดัก อย่างไรก็ตาม เขาถอยกลับไม่ได้แล้ว เขาไม่มีปืน จึงต้องโจมตีแบบตัวต่อตัว กู้หนิง เกายี่ และเฉียวหยาเปิดประตูรถลงมา ชายคนนั้นก็ก้าวลงมาจากรถตาม แกเป็นใคร ตามพวกเรามาทำไม กู้หนิงถาม เธอบอกเกายี่และเฉียวหยาให้อยู่เฉยๆ ปล่อยให้เธอเป็นคนพูดเอง ฉันอยากคุยกับสองคนนั้น พวกเขาเป็นบอดี้การ์ดของฉัน ต้องได้รับความเห็นชอบจากฉันก่อนที่จะคุยกับพวกเขา กู้หนิงตีหน้าขึม แกต้องการอะไรว่ามา ในสายตาของเขา กู้หนิงก็เป็นเพียงคุณหนูที่เอาแต่ใจจนนิสัยเสีย เขาไม่อยากถือเป็นจริงเป็นจัง ฉันไม่อยากเสียเวลากับเด็กอย่างเธอ พูดจบเขาก็พุ่งเข้าโจมตี รถสองสามคันขับผ่านไปมา พวกเขารีบจบการต่อสู้นี้ให้เร็วที่สุด เกายี่และเฉียวหยาพุ่งไปข้างหน้าเพื่อต่อสู้กับชายคนนั้น กู้หนิงหลบไปยืนอยู่ด้านข้าง เธอไม่เชื่อว่าผู้ชายคนนี้จะสามารถเอาชนะทั้งเกายี่และเฉียวหยาได้พร้อมๆกัน ทว่าเธอกลับต้องตะลึงกับความสามารถและพละกำลังของชายผู้นี้ แม้ว่าเกายี่และเฉียวหยาจะยังไม่ได้แพ้ แต่ก็ไม่สามารถคุมเกมได้เช่นกัน พวกเขาสองคนเป็นนักฆ่าแต่ก็ยังไม่สามารถล้มชายผู้นี้ได้ เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นนักฆ่าระดับท็อป กู้หนิงรู้สึกสนใจ ถอยออกไป ฉันเอง กู้หนิงพูดกับเกายี่และเฉียวหยา เมื่อได้ยินเช่นนั้น ทั้งสองคนก็ถอยออกไป ภายในใจก็รู้สึกอับอายเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้ ผู้ชายคนนั้นมีสีหน้าฉงนแวบหนึ่ง เขาคิดว่ากู้หนิงเป็นแค่คุณหนูเอาแต่ใจเสียอีก กู้หนิงไม่ได้ใช้พลังเข้าช่วย ทั้งคู่จึงอยู่ระดับเดียวกันในตอนแรก สาวน้อย อย่าได้เข้ามาขวางดีกว่า เดี๋ยวจะซวยไปด้วยนะ ถ้าคนที่จ่ายเงินให้เขาฆ่าเกายี่และเฉียวหยารู้ว่า เธอสอดมือเข้ามายุ่ง เธอจะต้องเดือดร้อนแน่ๆ กู้หนิงยิ้มมุมปาก เธอไม่กลัว ไม่อย่างนั้นคงไม่ยื่นมือช่วยเกายี่และเฉียวหยา เนื่องจากเธอเป็นเจ้านายของสองคนนี้ ย่อมต้องปกป้องคนของตัวเอง ไม่ว่าองค์กรนักฆ่าจะทรงพลังเพียงใด ก็ยังต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนจะเข้าไปยุ่งกับคนที่มีอำนาจมากกว่า ตราบใดที่กู้หนิงมีอำนาจเพียงพอ เธอสามารถปกป้องเกายี่และเฉียวหยาจากการถูกไล่ล่าจากองค์กรนักฆ่าได้ องค์กรนักฆ่าก่อตั้งขึ้นเพื่อหาเงิน ดังนั้นพวกเขาจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ผลประโยชน์ที่ต้องการ เวลาผ่านไป พวกเขายังคงเสมอกัน กู้หนิงรู้สึกสนุกที่ได้สู้กับชายคนนี้ ระหว่างนี้ก็มีรถหลายคันขับผ่านไปมา เห็นสองคนกำลังสู้กันโดยที่มีอีกสองคนยืนชมอยู่ข้างๆ จึงคิดไปว่าคงเป็นการดวลเพื่อความสนุกมากกว่าจะจริงจัง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ในตอนนี้กู้หนิงก็กำลังสู้กับนักฆ่าระดับท็อปนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันในคลิปต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ แล้วในตอนนี้นะครับ ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง สามร้อย ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน สามสิบ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึงคลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ